ก็สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการบอกแนวทางคร่าวๆในการเอาชีวิตรอดจาก SCP ซานต้าหลอน โดยคีย์หลักสำคัญเนี่ยคือพ่อและแม่ของเหยื่อจะต้องเชื่อว่าลูกของตนเนี่ยได้พบเจอกับตัวประหลาดอันวิปริตจริงๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง แนวทางการเอาตัวรอดมีอะไรบ้าง พวกเขาจะรอดหรือเปล่า กดไลค์แชร์ติดตามแล้วไปลุยกันครับผม มีรอยเท้าเปื้อนเลือดบนหิมะนอกบ้าน แต่ก็เทียบไม่ได้กับโศกนาฏกรรมมันเลอะแทบจะทุกที่บนเตียง มีเศษซากที่ว่างเปล่า ของมีคมทุกอย่างในบ้านต่างกองรวมกันอยู่ตรงนี้ มีดกรรไกรเลื่อยไขควง วางอยู่บนโต๊ะในครัว ซึ่งก่อนหน้านั้นได้มีเสียงกรีดร้องในช่วงวันคริสต์มาส อีกทั้งต้นสนมีกล่องห่อของขวัญขนาดใหญ่อยู่สามกล่องกำกับชื่อไว้ว่า พ่อ แม่ และบิลลี่ ไม่มีกล่องไหนที่จะสามารถบรรจุคนได้ทั้งคนได้ แต่ก็น่าทึ่งที่ใครบางคนสามารถจัดการมันได้ หากมีความรู้เรื่องเส้นเอ็นและข้อพับสัดส่วนของมนุษย์ ไม่มีใครรู้นอกจากพระเจ้าที่มองอยู่ด้านบนว่ามันคือใคร ฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนมาแล้วทั้งชีวิต น่าเศร้าที่พวกเขาต่างโชคร้าย หนูน้อยที่อนาคตไกลบัดนี้เขาได้ลาโลกไปแล้ว มันแย่เอามากๆ ย้อนหลังวันคริสต์มาสกับเรื่องหลอนเทศกาลประหลาดโปรดตั้งใจฟังให้ดี ทุกสิ่งที่ผมต้องการจะบอกและเตือนคุณ ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ในช่วงที่พวกคุณต่างกำลังเพลิดเพลินกับเทศกาล มีตัวประหลาดบางอย่างที่กำลังจะปลดปล่อยความซาดิสของตนเอง เช่นเดียวกับ scp สี่หกหกหก หรือที่รู้จักกันในชื่อซานต้าหลอน มันเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ทางองค์กรไม่สามารถควบคุมได้ มีความอันตราย โหดร้ายเป็นพิเศษ หากเกิดเหตุการณ์ไว้นาดมันจะปรากฏตัวทันที และฆ่าคุณด้วยความสะใจ ทำให้คุณได้รับความทรมานอย่างที่ไม่อาจจะจินตนาการได้เลย แม้กระทั่งครอบครัวของคุณก็ต้องโดนกับชะตากรรมนี้ด้วยเช่นกัน สไตล์การฆ่าของมันเนี่ยจะเน้นไปที่การค่อยๆบรรจง ทรมานเหยื่ออย่างช้าๆ แม้จะตกอยู่ในชะตากรรมนั้น ขอให้คุณอย่าทิ้งความหวัง แม้ว่ามันจะได้ชื่อว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เป็นเวลากว่าหลายพันปีแล้วที่มันอยู่บนโลกนี้ การฆ่าของมันนั้นค่อนข้างจะมีเวลาให้พอเดาได้บ้าง เช่น ตามรูปแบบ ตามเทศกาล หรืออย่างสุดท้ายหากเดาไม่ได้เลย มันเนี่ยอาจจะล่าเหยื่อเป็นประจำ หากคุณทำความคุ้นเคยกับชุดข้อมูลเหล่านี้ และเรียนรู้จดจำ ลงมือระวังป้องกัน ก่อนที่มันจะสายเกินไป เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ไวนาดในตอนนี้คุณอายุสิบขวบ ซึ่งอีกไม่นานเทศกาลคริสต์มาสก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น หิมะตกหนักเกินคาด โดยปกติแล้วบางสิ่งเช่นนี้จะทำให้คุณประหลาดใจ เพราะด้วยเหตุผลบางอย่าง เมื่อมองดูออกไป จะพบกับสิ่งที่มันขาวโพลนอยู่เบื้องหน้า ความกลัวมันค่อยๆคืบคลานเข้ามา อีกใจหนึ่งคุณก็อยากจะปล่อยวางความกลัวนี้ เพราะมันคือเทศกาลที่แสนจะวิเศษ แต่ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตรอดในเทศกาลต่อๆไป โปรดระมัดระวังเหตุการณ์รอบๆตัวให้ดี ความรู้สึกของคุณที่ไม่สบายใจไร้รูปร่าง อาจจะเกิดจากจิตใจ สัญชาตญาณของคุณที่ออกแบบมาเพื่อระวังภัยร้าย ซึ่งสิ่งนี้มันได้สังเกตเห็นบางสิ่งที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อน สิ่งที่มันมั่นหมายจะทำร้ายคุณ ซึ่งนั่นคือสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่คุณจะต้องระวังในช่วงเจ็ดวันแรก วันแห่งความหวาดเสียว สิบสอง วันคริสต์มาส ชะตากรรมอันเลวร้าย อีกไม่นานจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกอีกต่อไป แต่ในตอนแรกมันจะอยู่ห่างไกลออกไปจนคุณไม่ทันได้สังเกตได้เลยล่ะ จนกระทั่งวันที่สอง คุณก็ตื่นขึ้นมามองไปที่หน้าต่าง เพื่อดูว่าหิมะมันตกมากขึ้นหรือไม่ แน่นอนว่าสิ่งที่ดึงดูดสายตามันไม่ใช่หิมะ แม้จะอยู่ไกล แต่คุณยังคงเห็นมันอยู่ นั่นคนเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน พวกมันคงจะสูงมากถึง สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ถึงพอจะมองเห็นได้จากระยะนี้ คุณนั้นรู้ตัวดีว่ามันกำลังจับตามองดูอยู่ คุณคือผู้ถูกเลือก มันดูไม่ฉลาดเลย ถ้าคุณไม่บอกใครให้รับรู้นะ คุณกังวลว่าพ่อกับแม่จะบอกว่าคุณโกหกงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นคุณอาจจะต้องลาโลกก่อนที่จะได้ของขวัญซานต้าละนะ จุดอ่อนนี้เองที่ทำให้มันปรากฏตัวต่อหน้าเด็กๆก่อน มันชอบเล่นกับเหยื่อ เพื่อสร้างความสับสน หากพ่อกับแม่ของคุณเปิดใจ และรับฟังมันมากพอ นั่นก็ยังมีโอกาสรอดอยู่บ้าง ในช่วงเวลานี้ของปี โปรแกรมได้รวบรวมข้อมูลของ scp และผู้เชี่ยวชาญด้านอินเทอร์เน็ตตรวจสอบเพื่อหาสัญญาณของเหตุการณ์ไวนาดที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้แต่โพสต์ Facebook Twitter จากแม่หรือพ่อของคุณ บางทีสิ่งที่มันสูงผิดปกติอาจจะพอกระตุ้นให้คุณระวังได้บ้าง ทางองค์กรนั้นจะส่งเจ้าหน้าที่ไปยังบ้านของคุณ เมื่อไปถึงยังที่หมายแล้ว พวกเขาอาจจะหาข้ออ้างต่างๆนานา เช่น มีสารเคมีรั่วไหลที่อันตราย หรือจะบอกว่าอาจจะมีสงครามเกิดขึ้นแถวนี้ จากนั้นจะพาคุณไปยังเซฟเฮาส์ที่ปลอดภัย โดยจะมีมือถือให้คุณ และนับถอยหลังไปอีก สิบสอง วัน แล้วมันมีโอกาสมากขนาดนั้นเลยเหรอ ที่พ่อแม่ของคุณน่ะจะเชื่อได้ ซึ่งในอีกไม่กี่วันต่อมา คุณจะสังเกตได้ว่ามันเริ่มใกล้เข้ามามากขึ้นแล้ว แน่นอนคุณคงคิดไปว่ามันก็ยังอยู่ไกลอยู่ดีนะนะ แต่บางทีสิ่งนั้นอาจจะเป็นคนแปลกหน้าที่ต้องการจะดูดาวยามค่ำคืน มีเพียงอาการยืนนิ่งๆเท่านั้นที่ทำให้เขาน่ากลัว บางครั้งอาจจะเห็นมันเพียงเสี้ยววินาที และเมื่อมองกลับไป มันก็หายไปแล้ว จนกระทั่งคุณอยากจะบอกเรื่องราวนี้กับพ่อแม่ว่าพบเจอกับชายแปลกหน้าในบริเวณใกล้ๆบ้าน แม้พวกเขาจะกังวลเล็กน้อย แต่ก็ทำใจดีสู้เสือปัดปัดสิ่งเหล่านี้ไป และยังบอกอีกว่าคุณน่ะอาจจะคิดมากเกินไปเอง ทุกอย่างจะปกติดีนะ ทำไมเรื่องเลวทรามถึงต้องเกิดกับครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นแบบนี้กันล่ะ ซึ่งคำพูดของพ่อแม่เนี่ยก็ทำให้คุณสบายใจได้บ้าง โดยไม่คำนึงถึงสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะติดอยู่กับความสบายในเวลานี้ จนเมื่อวันเวลาผ่านไป การปรากฏตัวของแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มาถึง เช้าวันที่หก คุณตื่นขึ้นมาและได้ยินเสียงกรีดร้อง และตอนนี้คุณจะได้เห็นเพียงร่างลึกลับระยะไกลเท่านั้น เงาดำตัดกับหิมะ ใบหน้าของมันก็ได้อาจกระแทกเข้ากับหน้าต่างห้องนอนของคุณ มันจ้องมองคุณครู่หนึ่ง แค่นั้นก็มากพอแล้ว ที่จะทำให้คุณจดจำมันไปตลอดชีวิต มันน่ะดูผุกร่อนและแก่ผิดมนุษย์ ดวงตาวาวเป็นสีดำคล้ายกับถ่าน รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลกใบนี้มาก่อน ใบหน้าที่มีหนวดขาวลุงลัง สิ่งนี้ทำให้รู้สึกว่ากำลังจ้องมองกับความชั่วร้ายอย่างสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งพ่อแม่ของคุณวิ่งเข้ามา กังวลว่าคุณอาจจะประสบอุบัติเหตุบางอย่าง เมื่อคุณบอกพวกเขาว่าคราวนี้พบกับชายแปลกหน้าที่หน้าต่าง สีหน้าของพ่อแม่ดูกังวลอย่างถึงขีดสุด มีอยู่สองทางแยกที่อาจจะเกิดขึ้น ณ จุดจุดนี้ นั่นคือหากคุณโชคดี พ่อแม่ใส่ใจในความกังวล จากนั้นพวกเขาก็อาจจะพยายามแจ้งตำรวจหาร่องรอยของชายแปลกหน้า ซึ่งสถานีตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยจะมีสายขององค์กร SCP ที่คอยแจ้งข่าวให้องค์กรหลักได้รับรู้ แต่ถ้าพ่อแม่ของคุณไม่เชื่อ หรืออาจจะบอกว่าคุณน่ะโกหกแล้วก็ แม้ว่าหลังจากคืนที่แปดไปแล้ว เหตุการณ์ไวนาดเข้าสู่ช่วงที่สอง ซึ่งช่วงนี้คุณอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆรอบตัวบ้านอีกต่อไป ในวันที่แปด แม่จะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง ในขณะที่พ่อออกไปทำงาน โดยแม่เนี่ยสาบานว่าได้ยินเสียงฝีเท้าในห้องใต้หลังคากำลังเดินไปมา อาจจะเป็นหนูหรือนกบนกำแพง ซึ่งพอจะจัดการได้ และเมื่อวันรุ่งขึ้นจึงได้ยินเสียงแปลกๆนี้อีกครั้ง แม่นั้นได้เล่าถึงเหตุการณ์ความกลัว ที่คล้ายๆกับสิ่งที่คุณนั้นเคยเห็น สิ่งที่ลูกเห็นกับสิ่งที่แม่ได้ยินเนี่ยต่างก็มีความเชื่อมโยงกัน ถ้าเธอแจ้งความอาจจะพอช่วยทุกคนได้ แต่ไม่เลย แม่กลับเล่าให้พ่อฟัง พ่อเนี่ยดูกังวลเล็กน้อย แต่เขาไม่อยากไปหาตำรวจ จึงตัดสินใจ มอบของขวัญให้กับครอบครัวด้วยความปลอดภัยแบบป้องกันตนเอง นั่นคือปืนลูกโม่ Smith and Wesson หากใครเข้ามายุ่งกับครอบครัวของตน พ่อเนี่ยจะแสดงความกล้าหาญพิสูจน์ว่าปกป้องทุกคนได้ สิ่งนี้มันคือหน้าที่ที่ต้องระวังป้องกันอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งต่างๆที่น่าขนลุกยังคงดำเนินการอยู่ ช่วงกลางคืนมีเสียงกระแทกเหมือนกับบางอย่างอยู่ชั้นล่าง ทว่ากลับไม่พบใครเลยราวกับว่าถูกผีหลอก สิ่งนี้มันให้ความรู้สึกที่สมจริงมากเมื่อมีกลิ่นเข้ามา มันน่ะมีกลิ่นฉุนมาตามส่วนต่างๆของตัวบ้าน เช่นมีบางอย่างเสียชีวิตในกำแพง จนเขาอยากจะจ้างใครสักคนให้มากำจัดกลิ่นเน่าๆพวกนี้ ทั้งหมดถ้าหากลองย้อนคิดไปแล้วนำมาประติดประต่อกัน คุณจะรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติไปมากเลย ความเครียดในวันหยุดมันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆต่อผู้คนรอบกาย จนบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ไปตามนัดของตนเอง เจอกับสภาวะทางจิตวิตกกังวล จนอาจจะทำให้ดวงของคุณถึงฆาตในไม่ช้า คืนที่ สิบสอง เมื่อลมแรงพัดมา หิมะตกหนักและหนาทึบมันเริ่มลุกลานเข้ามาด้วยความมืดมิดและสยดสยอง ความบ้าคลั่งในจิตใจ สิ่งนี้คือเหตุการณ์ไวนาดมีสองแนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ วิธีที่ดีและร้าย เมื่อคุณรับรู้ได้ว่าแม้จะเป็นเส้นทางที่ดีและน่ากลัวมากเพียงใด ทางที่โชคร้ายนั้นมันทำให้ปั่นป่วนลำไส้ได้ยิ่งกว่านั้น หากคุณโชคดีจะไม่มีใครในครอบครัวของคุณที่ถูกฆ่าตายในระหว่างอีเวนต์ไวนาดเลย คุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับของขวัญมันช่างน่ารักจริงๆเลย จะต่างก็แค่ของขวัญนนี้ไม่ได้มาจากซันตาคลอสแต่มาจากตัวประหลาด ด้วยเหตุนี้พวกมันอาจจะทำให้คุณมีแผลเป็นทางใจไปตลอดชีวิต แต่อย่างน้อยคุณยังคงได้ใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า และอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการบำบัด และสมมุติว่าคุณไม่ได้โชคดีขนาดนั้นล่ะ เทศกาลคริสต์มาสได้ฆ่าชีวิตไปมากมาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในบ้านได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ถูกตรวจจับ มันจะเดินผ่านห้องของคุณราวกับเป็นแค่เงา โดยแทบไม่มีใครได้ยิน หรือมองเห็นได้ และถ้าหากว่ามันต้องการให้คืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งการสังหารแล้วก็ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในทันที อีกทั้งคุณเองแทบจะขัดขืนอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ด้วยอาวุธขึ้นสนิมเก่าๆ หรือสิ่งของทั่วไปภายในบ้าน จนเมื่อคุณลืมตา มันก็เข้ามาแล้ว จากนั้นมันจะลากสมาชิกในครอบครัวไปไว้ในห้องเดี่ยว โดยปกติแล้วจะเป็นห้องนั่งเล่น ซึ่งจากกรณีศึกษาที่บันทึกไว้ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ซานต้าหลอนได้โจมตีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายในโครเอเชีย เมื่อเจ้าหน้าที่ของเมืองรวมทั้งอาร์คบิชอปตรวจดูที่เกิดเหตุ พวกเขาแสดงความคิดเห็นว่าครอบครัวนี้ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากก่อนจะเสียชีวิตลง อีกทั้งสัญลักษณ์นอกรีตแปลกๆ ถูกเขียนไว้บนผนังด้วยเลือด หลายศตวรรษต่อมา มีการบันทึกว่ามันโจมตีครอบครัวหนึ่งในแคนาดา เด็กสาวเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถหลบหนีและวิ่งไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงได้ ซึ่งเธอเล่าว่ามีชายเปลือยกายบุกเข้ามาในบ้านของเธอ และสังหารครอบครัวทั้งหมด สภาพศพครอบครัวเด็กสาวนั้น แสดงให้เห็นถึงการตายอย่างทรมานที่ชัดเจน และอีกเหตุการณ์หนึ่งในสหภาพโซเวียตถูกพบหลังจากเหตุการณ์ไวนาด พวกเขาต่างถูกเผา ทุบตี และถูกกัดหลายร้อยครั้ง การวิเคราะห์รอยกัดแสดงให้เห็นว่าฟันของซานต้าหลอนนั้นมีรูปแบบชนิดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ไม่ว่าจะสัตว์หรือมนุษย์ นี่คือข้อมูลเบื้องต้น และไม่มีคำแนะนำในเรื่องการเอาตัวรอด เพราะซานต้าหลอนมันอยู่เหนือการควบคุมใดๆ การตัดสินใจของมันนั้นคือสิ่งที่เด็ดขาด มันจะเข้าทางประตูหน้าอย่างหน้าด้านๆและภูมิใจในสิ่งที่กำลังจะทำ มันรู้ว่าคุณน่ะไม่ขอความช่วยเหลือหรอก เหยื่อได้ปิดกั้นตนเองจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ซึ่งนั่นทำให้มันมีความเป็นส่วนตัวในการฆ่ามากยิ่งขึ้น บางทีพ่ออาจจะได้ยินเสียงมันก่อน เช่นเดียวกับเสียงฝีเท้าของผี พ่อได้จับปืนลูกโม่เอาไว้ แม้จะไม่พร้อมเท่าไหร่ มันยืนอยู่ที่โถงทางเดินเพื่อรอ ซานต้าหลอนเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างมาจากฝันร้าย สูงผิดมนุษย์หน้าบึ้งแบบหยาบๆและเปลือยกาย มันยิ้มให้กับกระจกที่แตกแล้วนำมันมาทำเป็นใบมีดโค้งที่ขึ้นสนิม มันยกสิ่งนี้แล้วพูดว่าเห็นไหม สิ่งนี้มันจะเข่นฆ่าทุกคนที่คุณรัก พ่อเล็งไปที่มันและก็หน่ำยิงอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นวิธีการจัดการซานต้าหลอนในแบบทั่วๆไป มีแค่นี้เหรอ มันยิ้มกุ้มกลิ่มและเริ่มดานหน้าเข้าหา และนี่คือตอนที่เสียงกรีดร้องได้เริ่มต้นขึ้น คุณตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าแม่ของคุณน่ะอยู่ในห้องพร้อมด้วยแววตาที่มีท่าทางหวาดกลัว คุณพ่อได้ตายไปแล้ว แต่ก็ยังพอมีหวังอยู่บ้าง แม่ของคุณจะต้องหลบหนี ถือเป็นทางเลือกเดียว แม่อาจจะพอรู้ว่าพ่อได้ตายไป พยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกชาย เธอจึงเริ่มกั้นประตูจากด้านใน นั่นถือเป็นการซื้อเวลาที่ดีเลย ขณะที่เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของซานต้าหลอน มันค่อยๆเดินย่ำขึ้นไปชั้นบน ดวงตาของเธอจึงหันไปมอง แล้วก็คิดได้ถึงแผนการที่หน้าต่าง แม่ได้คว้าผ้าปูที่นอน บิดผ้าเพื่อใช้เป็นเชือกชั่วคราว ขณะที่มันเริ่มเคาะประตูด้วยความเยาะเย้ยอย่างสะใจ แม่นั้นเริ่มเปิดหน้าต่างแล้วดึงเชือกผ้าปูออกมา เธอเช็ดน้ำตาของคุณ และบอกให้ปีนลงเพื่อข้ามหิมะไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุด และขอร้องว่าอย่าหยุดจนกว่าคุณจะไปถึงที่นั่น คุณถามเธอว่าจะมาด้วยไหม ในคำถามก็พอจะรู้คำตอบอยู่แล้ว เธอจูบคุณและบอกว่าแม่รักลูกที่สุดในโลกเลยนะ จากนั้นเธอจึงค่อยๆโรยตัวคุณลงไป อากาศหนาวเย็นยามค่ำคืนแทบจะทำให้หายใจไม่ออก แต่ก็ไม่ได้แย่เท่ากับการได้ยินเสียงไม้ที่แตกออกจากประตู และแม่ของคุณนั้นก็กรีดร้องขณะที่ซานต้าเข้ามาหา แม่ด้วยความโกรธแค้น คุณคงไม่อาจจะจินตนาการได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเธอบ้าง สิ่งที่พอจะทำได้คือวิ่งข้ามทุ่งหิมะหนีไป หากไม่อยากแข็งตายไปซะก่อน และถ้าคุณตายการเสียสละของพ่อและแม่นั้นก็จะไร้ความหมาย แต่ตราบใดที่คุณกำลังวิ่ง มันกลับวิ่งได้เร็วกว่านั้น เมื่อหันหลังไปก็เห็นขายาวและแหลมคมของซานต้าหลอน มันวิ่งตามคุณมา ขณะที่คุณพยายามจะกรีดร้อง นิ้วน้ำแข็งของมันก็จับเข้าที่หัวของคุณเสียแล้ว มันกระชากอย่างรวดเร็ว การร้องไห้และอ้อนวอนของคุณนั้นมันดูไร้ประโยชน์ คุณจะตกอยู่ในความมืดมิดในกระสอบ แม้จะดิ้นรนขนาดไหน ก็ไม่อาจจะหนีไปได้ แม้ว่าอาจจะรอดได้ในคืนนี้ แต่ความสยองอันน่าสะพรึงกลัวที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นกำลังรออยู่ มันน่ะกำลังพาคุณไปยังเวิร์กช็อป เมื่อตื่นขึ้นมาจะพบว่าคุณอยู่ในถ้ำพร้อมกับเด็กคนอื่นๆ ที่ถูกลักพาตัวมา มันจะบังคับเหยื่อทั้งวันทั้งคืน เพื่อสร้างของเล่นจากซากศพมนุษย์ และจะต้องทนอีกนานแค่ไหนน่ะเหรอ ความสามารถในการเอาตัวรอดของคุณมันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะมี skill มากแค่ไหน ทว่าน่าเศร้าที่เราไม่มีบันทึกผู้รอดชีวิตออกมาจากเวิร์กช็อปได้เลย บางทีหากมันหิว มันอาจจะกินคุณโดยไม่ตั้งใจ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด หากคุณและครอบครัวไม่รอดจากเหตุการณ์ไวนาดจะเกิดอะไรขึ้นหากพ่อกับแม่ของคุณถูกฆาตกรรม แล้วคุณถูกมันกิน หรือถูกจับไปทำบางสิ่งของเล่นสุดวิปริตงั้นเหรอ แน่นอนว่าทางองค์กรเองก็มีแนวทางปฏิบัติเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องพวกนี้ พวกเขาจะทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุชันสูตรศพและรวบรวมหลักฐาน จากนั้นก็จะเล่าเรื่องปลอมๆในสื่อ เกี่ยวกับครอบครัวที่เสียชีวิตอย่างอนาถอยู่บ่อยครั้ง กล่าวคือมันจะเป็นการบุกรุกที่ผิดวิปริต จากนั้นพวกเขาจะนำข้อมูลที่ได้มาเก็บไว้ในองค์กร เพื่อจำลองการทำนายเหตุการณ์ไวนาด โอกาสที่สามารถหยุดยั้งมันได้ ไม่สำคัญว่าเราจะหยุดยั้งมันได้กี่ครั้ง เพราะซานต้าหลอนมันไม่มีวันตาย มันจะกลับมาเสมอ แต่ไม่ต้องห่วง เรายังมีเวลาอีกเยอะแยะในการศึกษา scp หมายเลขนี้ จบการบันทึกเทป ถ้าชอบคลิป scp ของ ZAPJACK อยากรับชมเพิ่มเติมเพียงกดที่มุมขวาบนกันได้เลยครับ เพราะว่าผม ZAPJACK ได้รวบรวมคลิป scp เอาไว้ทั้งหมดแล้วสำหรับนี้ผม ZAPJACK ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย